ค่ะวันนี้นะคะพบกับ NNT ตะลุยแจกวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ NNT สาขาบ้านผือนะคะ เราจะมาตามหาผู้โชคดีที่ติดสติกเกอร์ NNT ท้ายรถนะคะเพราะวันนี้เรามีกระเป๋าเดินทาง แล้วก็กระเป๋าเป้นะคะ มาแจกค่ะ ส่วน ผู้โชคดีจะเป็นใครนั้น เราตามกันไปได้เลยค่ะ
Okay, let's go. Run.
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ค่ะ หลังจากที่เราเดินทางมาประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้ยังไม่เจอผู้โชคดีเลยค่ะ แต่ว่าเรายังไม่ย่อท้อนะคะ เราจะต้องตามหาผู้โชคดีที่ติดสติกเกอร์ NNT ให้เจอได้ค่ะ ตอนนี้เราไปด้วยค่ะท่านผู้ชม เราเจอลูกค้าแล้วนะคะ ที่ติดสติกเกอร์ NNT แต่เราไปรู้ว่าลูกค้าจะอยู่ที่รถไหม ไปดูกันเลยค่ะ
Meanwhile.
เป็นที่น่าเสียดายนะคะ วันนี้ลูกค้าไม่อยู่ที่รถค่ะ งั้นเราไปตามคันใหม่กันต่อเลยค่ะ เสียใจมากเลยค่ะ เสียใจ เสียใจมากเลยค่ะ เสียใจ เจออีกแล้วนะคะคันหนึ่งนะคะ เราจะตามไปนะคะ ว่าลูกค้าจะจอดให้เราไหม เจอแล้วนะคะ ตามมาเลยค่ะ สติกเกอร์ NNT ของเรานะคะ ตามมาค่ะค่ะตามมาค่ะ นี่ ลูกค้าจอดนะคะ สติกเกอร์ NNT ของเรา นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะแจกกันนะคะ
เดินเซดิครับเดินเซ ยืดอก ยืดอก ยืดอกดิคะยืดอกยืดอกยืดอก
ลูกค้าคะพอดีหนูเห็นล่ะสติกเกอร์ NNT อยู่ท้ายรถนะคะ หนูก็เลยจะมีกระเป๋าเป้มาแจกอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ่าลูกค้าไปใช้บริการที่ NNT สาขาบ้านผือเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ ไปใช้บริการด้านไหนคะ
น้ำมันเครื่องค่ะ
น้ำมันเครื่องใช่ไหมคะ ลูกค้าไปใช้บริการที่ NNT สาขาบ้านผือเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ประทับใจเหมือนกันค่ะทั้งมีสองคันก็ไปทั้งสองคันเลย
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ขอฝาก NNT บ้านผือไว้ด้วยนะคะส่วนวันนี้นะคะเรามีกระเป๋าเป้สวยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
จาก Goodyear นะคะ มอบให้กับลูกค้านะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูไป
ยืดอก ยืดอก ยืดอกดิคะยืดอกยืดอกยืดอก ยืดอก
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์ราชการอำเภอบ้านผือนะคะ เราจะมาตามหาผู้โชคดีที่ติดสติกเกอร์ NNT ท้ายรถนะคะ ส่วนจะเป็นใครนั้น เราตามไปได้เลยค่ะ เราเจอแล้วนะคะสติกเกอร์ NNT ของเรา แต่ตอนนี้ลูกค้าไม่อยู่ที่รถนะคะ เป็นที่น่าเสียดายมากเลย เราต้องรอไหม รอดีกว่าค่ะ สักห้านาทีเนาะ โชคดีแล้วนะคะ เปลี่ยนยางกู๊ดเยียร์แล้วค่ะ
หูพี่ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้ดู แต่ถ้าหูของพี่ยังดีก็อาจจะมี
เราก็รอลูกค้ามาประมาณจะสิบนาทีแล้วนะคะ สงสัยคันนี้ก็คงต้องกินแห้วเหมือนเดิม ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปตามหาคันต่อไปได้เลยค่ะ
ฉันแค่ต้องถอยปล่อยให้เธอไป เธอจะ move on สักคนต้องขอโทษ
ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็เจอรถที่ติดสติกเกอร์ NNT อีกคันนึงนะคะ เราจะไปตามดูว่ามีเจ้าของรถอยู่ที่รถไหมตามมาเลยค่ะ
หูพี่ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้ดู แต่ถ้าหูของพี่ยังดีก็อาจจะมีให้พี่ได้ดู หูพี่ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้ดู แต่ถ้าหูของพี่ยังดีก็อาจจะมี
เราก็เจอผู้โชคดีนะคะหนึ่งท่านนะคะสำหรับรถที่ติดสติกเกอร์ NNT ที่ท้ายรถนะคะ เราจะไปสัมภาษณ์ว่าลูกค้าไปใช้บริการเป็นยังไงบ้างค่ะ
ก็สะดวกรวดเร็วครับ แล้วก็ยางก็ราคาถูก
ค่ะ
ทีนี้ก็มีทุกอย่างให้เลือก เพราะไม่จะเป็นยางกระบะยางปิกอัพ ผมมั่นใจใช้ที่ NNT หมดเลย
อ๋อโอเคขอบคุณมากค่ะสำหรับลูกค้าคนนี้นะคะ ก็โชคดีนะคะนะคะ เราจะนำกระเป๋าเป้ของ Goodyear นะคะ มาแจกให้กับลูกค้านะคะค่ะ
โยกซ้าย โยกขวา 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 เดินเซ
สติกเกอร์ NNT ค่ะ เราจะไปดูว่าเป็นยางกู๊ดเยียร์ไหมนะคะ
เดินเซดิครับ
ตามกันมาเลยค่ะ
ยืดอก ยืดอกดิคะยืดอก ยืดอกก้มต่ำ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 สิจ๊ะก้มต่ำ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 สิจ๊ะก้ม
ค่ะเราก็เจอกับลูกค้าผู้โชคดีอีกหนึ่งท่านนะคะสำหรับที่ติดสติกเกอร์ NNT ที่ท้ายรถนะคะ แถมเปลี่ยนยางกู๊ดเยียร์ด้วยค่ะค่ะนะคะว่าการใช้บริการที่ NNT สาขาบ้านผือเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าบริการดีครับประทับใจแล้วก็ราคา ถูก
ใช่ไหมคะ
เป็นกันเองครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะเฮียสำหรับวันนี้นะคะเฮียก็เป็นผู้โชคดีนะคะ ได้รับกระเป๋านะคะ ตัวนี้ไปนะคะ
ยืดอก ยืดอก ยืดอกดิคะยืดอก ยืดอก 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 ยืดอกดิคะยืดอก ยืดอกก้มต่ำก้มต่ำ
วันนี้นะคะเราก็เดินทางมาช่วงสุดท้ายนะคะของ
ก้มต่ำ
NNT ตะลุยแจกของเรานะคะ เราเสร็จภารกิจไปที่เรียบร้อยแล้วในการแจกกระเป๋าเป้
ก้มต่ำ
และก็กระเป๋าเดินทางนะคะ ส่วน อี พี หน้านะคะเราจะไปแจกกระเป๋าแล้วก็ สิ่งของสมนาคุณต่างๆที่สาขาไหนนะคะ สามารถติดตามที่แฟนเพจข้างล่างนี้เลยค่ะ หรือว่าสามารถแอดไลน์ข้างบนนี้เลยนะคะ ส่วนวันนี้เราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
โยกซ้าย โยกขวา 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 เดินเซ เดินเซ เดินเซดิครับ เดินเซ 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 เดินเซดิครับ เดินเซ ยืดอก ยืดอก ยืดอกดิคะยืดอก ยืดอก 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 ยืดอกดิคะยืดอก ยืดอกก้มต่ำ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 สิจ๊ะก้มต่ำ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 สิจ๊ะก้มต่ำต่ำกว่านี้
หูพี่ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้ดู แต่ถ้าหูของพี่ยังดีก็อาจจะมีให้พี่ได้ดู
ทุกคลิปอุ่นใจ กับ NNT บ้านผือ เย้